กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า นี่ยายมี ตุ๋น ตุ๋นมะระใส่กระดูกหมูค่ะพี่น้อง มะเขือ มะเขือ ใส่มะระ อืม งูงู งูกินปลา โอ้งานหมุนตึ้งตึ้งตึ้งร่มแห้งค่ะ งูอีหลีเด้ งูตักเตียตัวน่ะ มันมาหากินปลา <laughs> งูตักเตียนมาหากินปลา เย็นนี่ดี อืม เย็นขนาดเลยค่ะ ถ้ากินข้าวเหนียวได้กินหลายอย่าง กินเจียวกะปิ มะเขือม่วง แล้วก็เจียวกะปิค่ะ น้ำพริกกะปินะคะวันนี้นะ รสเหมือนนางขางอยู่เลย แล้วก็เจียวกะปิค่ะ น้ำพริกกะปินะคะวันนี้นะ รสเหมือนนางขางอยู่เลย มันออกมาจากสระค่ะปลา ปลามันหลายค่ะมันก็เลยมาหากินปลาพูดอะไปพุ่นแล้ว อืม ต้มจืดค่ะ มะเขือ มะเขือ เขือ แล้วก็เจียวกะปิค่ะ น้ำพริกกะปินะคะวันนี้นะ รสเหมือนนางขางอยู่ด้วยอ่อน น้ำฝนบ่ตกหลายมือแล้วสี่หามือแล้วบัดนี้ น้ำในแห่น้ำมันมันแห้งลง ป่ามันละมันละข้างอยู่ในแห่น้าเนี่ย ชุบ ตุน ตุ๋นซี่โครงหมู งูมาไล่กินปลา <laughs> ปลาลูกคอก งูมาไล่กินปลามึงเนี่ย มะเขือ ถ้ากินข้าวเหนียวได้พอกินหลายอย่าง กินเจียวกะปิ มะเขือม่วง มะเขือ งูอีหลีเด้ งูตักเตียตัวน่ะ มันมาหากินปลา <laughs> งูตักเตียมันมาหากินปลา เย็นขนาดเลยค่ะ เสียงฟ้าฮ้อง ดังเฮียงหาดเลย
ปลาของส่องดาว
โอ้กังหันหมุนตึ้งตึ้งตึ้งลมแห้งค่ะ ก่อน น้ำฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วสี่ห้ามื้อแล้วบัดนี้ น้ำในไหนามันมันแห้งลง ป่ามันละมันละกลางอยู่ในไหนาเนี่ย มะเขือ เขาแรกน้ำกันเด้อจ้า นี่ยายมี ตุ๋น ตุ๋นมะระใส่กระดูกหมูค่ะพี่น้อง เย็นขนาดเลยค่ะ มะเขือ
ตอนนครนับไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ทำเงินหนึ่งหมื่น หมื่นบาทต่อวัน
มะเขือ ดูนะพี่น้อง เป็นตะโตกกระโตกคนนะบ่มาเลยค่ะ ไปทางอื่นแล้ว ตะเวนก็ได้ เสียง
เงินหมื่นต่อวัน
งูมาไล่กินปลา <laughs> ปลาลูกคอก งูมาไล่กินปลามึงเนี่ย อืมเสียงฟ้าฮ้อง งูอีหลีเด้ งูตักเตียตัวน่ะ มันมาหากินปลา <laughs> งูตักเตียนมาหากินปลา กระเจียวกะปิค่ะ น้ำพริกกะปินะคะวันนี้นะ รสเหมือนนางขางพี่เด้อถ้ากินข้าวเหนียวได้พอกินหลายอย่าง กินเจียวกะปิ
ไม่ต่ำกว่าวันหนึ่งบาทต่อวัน
มะเขือม่วง งูมาลายกินปลา <laughs> ปลาลูกคอก งูมาลายกินปลามั้งเนี่ย ลมแรงมากๆเลย ของผม งูอีหลีเด้ งูตักเตียตัวน่ะ มันมาหากินปลา <laughs> งูตักเตียนมาหากินปลา
เรื่อง เงินหนึ่งต่อวัน
ต้มจืดค่ะ เนี่ยงูมันอะไรกินปลาอืม เห็นบ่ เห็นบ่เห็นงูบ่ อืม เนี่ย งูมันอะไรกินปลาอืม เห็นบ่ เห็นบ่เห็นงูบ่ อืม
เรื่อง เงินหนึ่งต่อวัน
เขาแรกน้ำกันเด้อจ้า นี่ยายมี ตุ๋น มะระใส่กระดูกหมูค่ะพี่น้อง มะเขือ อ่อน น้ำฝนก็ตกหลายมือแล้วสี่หามือแล้วบัดนี้ น้ำในแห่น้ำมันมันแห้งลง ป่ามันละมันละกายอยู่ในแห่น้าเนี่ย งูมันไล่กินปลา <laughs> ปลาลูกคอก งูมันไล่กินปลามั้งเนี่ย เย็นนี่ดิ ไปกินกันได้ค่ะเด้อ กินกัน ได้ไหมคะ ไปกินกันได้ค่ะเด้อ กินกัน ได้ไหมคะ เหรอ โอ้งานหมุนตึ้งตึ้งตึ้งลมแรงค่ะ
ตกซ้ำตกแล้ว
ลมแรงมากๆเลย ของผม เสียงฟ้าฮ้อง ดังเฮียงหาเลย